สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสอนสมัครสมาชิกในเกม free fire แล้วก็เติมเพชรยังไงให้คุ้มที่สุดนะครับผม แต่ผมจะไปเติมแพ็คเติบโตก่อนนะครับ ให้เราเข้ามาที่หน้าเติมเกมนะครับ เราก็จะเจอแพ็คเติบโตนะครับ สามารถเติมได้แค่รอบเดียวต่อ1 ID นะครับผม คือ เติมแค่ 68 บาทนะครับ แต่ว่าผมมีโค้ดส่วนลดครับ เหลือแค่ 28 บาทนะครับ ทุกคนก็น่าจะหมดเขตแล้วนะ ที่ผมลงคลิปนี้ไปก็น่าจะหมดเขตแล้ว ทุกคนก็จะสามารถซื้อในราคา 68 บาทได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ผมได้ราคาพิเศษเพราะว่าผมเจอโค้ดส่วนลดนะ โอเค คือแพ็คเติบโตเนี่ย ถ้าทุกคนเลเวล30เนี่ย ทุกคนจะสามารถได้เพชร1,000 เพชรในรอบเดียวเลยนะครับ คือเติมเสร็จได้ 1,000 เพชรแบบผมเลยนะครับ มาดูในคลิปนะ ดูนะครับ เติมเสร็จแล้ว นี่ครับ เราจะได้แบบนี้เลยนะครับ คือมันจะปลดล็อกไปตามเลเวลนะครับ เขาก็เลยเรียกว่าแพ็คเติบโตนั่นเองนะครับ ทุกคนก็จะได้ 1,000 เพชรในแค่ 68 บาทนะครับ แต่สำหรับผมคนเดียวนะครับได้ 28 บาท แต่ว่าถ้าใครมาเติมในช่วงนั้นที่ผมลงคลิปเนี่ยก็จะได้ราคาพิเศษเหมือนกันนะครับผม ต่อไปเราจะมาเติมสมาชิกกันนั่นเองนะครับ สมาชิกเนี่ยคือเราจะเติมราคาถูกกว่าเพชรปกตินะครับ แต่เราจะได้เพชรช้ากว่า แต่เราจะได้เพชรมากกว่าในราคาที่ถูกกว่านะครับผมประมาณนี้นะครับ ถ้าทุกคนจะสมัครสมาชิกผมแนะนำให้ทุกคนเอาไอ้ที่ถูกของเขาว่าสมัครออกนะครับ คือทุกคนต้องเอาที่ถูกออกนะครับ เพื่อให้มันไม่สมัครต่อนะครับ ถ้าทุกคนไม่เอาออกมันก็จะสมัครต่อไปเรื่อยๆนะครับ และผมก็จะมาสอนเติมเกมให้มันถูกกว่านี้อีกนะครับ คือไม่ใช่จากร้านอะไรเลยนะครับ จาก Garena เลยนะครับผมคือ ถูกกว่าเดิมแน่นอนครับ และแถมเราจะสามารถ ส่งเพชรให้คนนู้นให้คนนี้ได้เหมือนกันนะครับ แบบเหมือนที่ยูทูบเบอร์หลายๆคนเขาแบบทำกันแบบยิงหัวอะไรเงี้ยจะได้ประมาณนี้เขาก็จะใช้เทคนิคนี้ในการให้เพชรกันนะครับผม เมื่อผมเติมเสร็จครับ ผมก็จะได้เพชร100 เพชรทันทีครับ แล้วก็ได้เพชร50 เพชรทันทีด้วยนะครับ ถ้าทุกคนอันนี้ผมคิดว่านะครับ ถ้าสมมติแบบทุกคนไม่มีตังอะไรมากเนี่ยผมแนะนำให้เติมแพ็คเติบโตไปนะครับ แล้วก็เติมเฟนนี้ไปอีกหนึ่งเฟนนะครับ ก็จะราคาถูกๆนะครับ แบบไม่ถึง 200 แต่ได้เพชรเยอะมากๆเลยนะครับ หรือว่าคนมีงบ300แล้วทุกคนเติมแพ็คเติบโตไปแล้ว ผมแนะนำให้เติมแพ็ครายเดือนนะครับ คือไอแพ็คสีทองนี่แหละครับจะได้เพชรถึง 2,600 นะครับ ต่อ 1 เดือนเลยนะครับ คือแบบเติมแค่300เนี่ย ได้เพชร 2,600 เลยนะครับ ผมโคตรเยอะ ผมจะสอนให้ทุกคนเติมเพชรได้คุ้มกว่าเดิมนะครับ คือให้ทุกคน search คำว่าเติมเกมนะครับ และทุกคนก็เข้าเว็บแรกเลยครับ มันจะเป็นเว็บของ Garena นะครับ คือจะมีแต่เกมของ Garena หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ผมก็จะเติมเฟซนี้นะครับในราคา 30 บาท แต่ว่าถ้าเราเติมในตัวเกมจริงๆเนี่ย มันจะราคาตั้ง 35 บาทนะครับ คือลดได้ตั้ง 5 บาทนะครับ และเราก็สามารถหาส่วนลดให้มันถูกกว่านี้ได้เหมือนกันนะครับ มาแล้วผมจะทำให้ดูนะว่ามันจะเด้งเข้าเลยนะครับ แบบอ่ะผมซื้อปุ๊บมันจะได้เลยนะครับ มาเดี๋ยวผมขอทำอะไรแบบใส่อย่างนี้ก่อนนะ โอเคชนะเสร็จแล้วครับ มาเดี๋ยวผมจะเป็นอย่างนี้เลยนะ ทุกคนดูนะ เป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่เพชรเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ คือมันเป็นเว็บของ Garena นะ มันก็ เติมปุ๊บได้ปั๊บเลยอย่างนี้เลยนะครับนี่ครับประหยัดไปตั้ง5บาทนะครับ แต่ผมแนะนำถ้าทุกคนจะซื้อแพ็คเติบโตให้ซื้อแพ็คเติบโตในตัวเกมดีกว่านะครับไม่ใช่ในเว็บเติมเกมนะครับเพราะว่ามันจะราคาแพงกว่านะครับถ้าทุกคนทำตามวิธีผมทุกคนจะเสียตังค์แค่ประมาณ200บวกนะครับไม่ถึง300ด้วยแต่ทุกคนจะได้เพชร 2,100 เพชรเลยนะครับผมและผมก็จะมาสอนเติมเกมแบบละเอียดอีกรอบหนึ่งดีกว่านะครับอันนี้คือละเอียดจริงๆนะครับถ้าทุกคนล็อกอินเกมด้วยอีเมลทุกคนก็สามารถใส่อีเมลแล้วก็เข้าเติมเกมได้ต่อเลยหรือว่าถ้าทุกคนใส่ Facebook ทุกคนก็ล็อกอินด้วย Facebook แล้วก็เติมเกมต่อได้เลยนะครับแต่อันนี้ผมจะเติมเกมให้น้องครับผมก็เลยใส่เป็นช่อง ID แทนนะครับผมงั้นผมขอใส่ ID น้องให้เสร็จก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะเติมแพ็คเติบโตให้น้องนะครับดูสิครับแพ็คเติบโตเนี่ยมันราคา70บาทถ้าเราเติมในนี้นะครับเพราะว่าในตัวเกมอ่ะ ที่เราเติมแบบตัวเกมปกติเนี่ยมันลดราคาให้แล้วนะครับในแพ็คเติบโตเนี่ยมันลดราคาให้เราแล้วมันก็เลยถูกกว่าในนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ซื้อให้น้องเลยนะครับผมงั้นเดี๋ยวผมขอจ่ายตังก่อนแล้วกันนะครับผมจ่ายเสร็จแล้วครับเดี๋ยวผมขึ้นภาพตอนที่น้องผมได้เพชรเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับน้องผมก็ได้เพชรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ 1,000 เพชรนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับแล้วก็ผมจะพยายามลงคลิปให้เร็วที่สุดนะครับคือผมป่วยนั่นเองนะครับคือหลังจากนี้ผมก็จะมารีวิวชุดนี้เลยนะครับชุดที่ผมใส่อยู่เนี่ยคือชุด ศิษย์ขั้นสูงซีซั่นที่19นั่นเองนะครับคือศิษย์ขั้นสูงซีซั่นแรกด้วยที่ผมเติมนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับจะได้ถึง 1,000 sub สักทีนะครับอีกแค่100เดียวเองนะครับจะถึง 1,000 sub นะครับ สำหรับวันนี้มีแค่นี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย